สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับก็ต้องขอบอกนะครับว่าวันนี้ราคาก็ยังลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองวันนี้กิโลกรัมละ หกสิบบาทห้าสิบสตางค์ครับปรับตัวลดลงไปอีกหนึ่งบาทนั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะอยู่ที่ หกสิบห้าบาทหกสิบห้าสตางค์นั่นเองครับปรับตัวลดลงไปที่ เจ็ดสิบสี่ สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ หกสิบแปดบาทแปดสตางค์นะครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปเช่นเดียวกันที่ หนึ่งบาทแปดสิบหกสตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ได้ที่ราคา สี่สิบเก้าบาทยี่สิบสตางค์ครับปรับตัวลดลงไปที่ สามสิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบสตางค์นะครับปรับตัวลดลงไปที่ ยี่สิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทนั่นเองครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปที่ ยี่สิบสอง สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนวันนี้ราคาที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับปรับตัวลดลงไปที่ ยี่สิบ สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำนั่นเองครับวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบเอ็ด บาทนั่นเองครับปรับตัวลดลงไปที่ ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยครับ